อืมแล้วตอนท้ายถ้าหมอไปส่องบ้าวเพจ มานี่
ตอนนี้หยาบบ่ในคันแทมัน
บัวสุดยอดเลย อืม ไหนลุงเนี่ย
อืม
โอ้ยกินนอก
สวัสดีค่ะ
มาเงยก็เอาเพื่อความงามพี่น้อง มามามา
น้ำอะไรวะ เอาข้าว
มาพี่น้องมา โอ้ยแมงวันเนี่ยช่างเลยเนาะ อืม ทันเทนะ
มาเร็วพี่น้องสมพัก
พี่น้องเลย
ไข่
ไข่บ่
กินข้าว
กินข้าวบ่กินกับหยัง กิน
กินข้าว
กินข้าวกับหยัง หืม กินกับอะไร จะกินกับอะไรแม่ถามตอบมาสิ เอ้าเอาไปเว้า
กินไข่ยังว่าอยู่ แม่ไม่ได้ยินหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ยมันดิบเลย
เอากล้วยขึ้นไหม
อืมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ คิดว่าแม่ไปขั่วให้บ้ามันเผ็ดบ่แม่นติ อืมนั่งมาเลยบอกเออเลยเอาค่ะนั่ง
มีดอกไม้พร้อมบ่บอกเลยพี่น้อง
อืม
ข้าวเหนียวเต็มจิบ
โต๊ะอันนี้ก่อน กดสำระอันน้ำหมดแล้วอ้าวโต๊ะ เติมเติม แต่งตัวกับสุภาพในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดเวียกบ้านอยู่ แม่อันแม่หักอ้นได้เลือกให้ให้เอาสีนี่แล้วสีลายไม้นะ สีลายไม้สวยเราใส่ หิวเข่ากันหิวนี่ยังไม่ได้กินเข่า เนี่ยปวดมันกองติดเพ่งขยะกองโต๊ะ มาดูกับอะไรเนาะ มามาเกิดถึงแล้วสู้เด้อ ไม่ ยากเนาะเดียวอีก ขาดเสียว ขาดเสียว นี่ก็ไปเสียง นี่ก็ไปเสียง แกงผู้เดียวกับบ่ปานใดแหล้วสดผู้เดียวเนาะ <laughs> จำเป็นได้จังได น้อยคนหลายๆคน เพื่อนผู้เฒ่านี่นี่ได้ เพื่อนผู้หนุ่มได้ เพื่อนผู้หนุ่มนี่มีหมู่มีครูผู้จังอ้นเราไปขาดคนมาเฮือนนะหมู่ครูมาซุ่มมาแซวม่วนเฮือนเรานะ ผู้นั้นมาหลินน้ำผู้นี้มาหลินน้ำบ่เงาว่าซั่นซะ อยู่กับลูกกับม่วนมีหมู่มาหลินน้ำ แต่มีใครมาหลินน้ำก็อยู่กับลูกเด็กกับบ้า เงาคือกันไหน ที่ว่าอยู่กับลูกมีความสุขลูกน้อยยังเห็นยังบ่เป็นนะ ก็ต้องคิดแหละคนเฮานะ นอนก็คืนกับน้ำตาไหลผู้ใด กันบ่มีผู้ไปหานะ อันนี้คือ ไปเข้าไปมอนเหรอเรียกลูกหลายคน ก็คือกันนั่นแหละคำที่เป็นแม่เนี่ย ไปมีหมู่ไปหลินไปหัวมีผู้นั้นผู้นี้ไปเนาะ ล้มนั่นนั่นนี่มันก็ลืมไปว่าซั่นซะ ก็บ่เงา ก็เพลิดเพลินไปนะหมูครูก็ตลกเฮฮาไปขี้ดื้อไป <laughs> แบบสั่นนะ สวงวะสวงวะว่าซั่นซะ
สวงวะสวงวะกูถึกศีลบ่อีห่ามึง
มีมอนมันมีหมู่มีครูได้ในบ้านนี่ มีแต่แม่ลุงผู้เดียวในบ้านนะ แต่ว่าหมู่ครูหักแพงนะแต่ก็ มีเวลามาหลินกัน ว่างๆก็เดินไปหลินอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังดอก ไปหลินน้ำกัน นั่งหลินนั่งหัวแล้วก็มาเมื่อเท่านั้น เดี๋ยวเนี่ยยามหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเราก็ยังบ่อยู่เราออกหน้ากูมือ ไม่ได้คอยมาหลินนั่งยังน้ำกันดอก สมัยกูมือนี่เรียกงานไผมันหน้าที่ไผมัน ต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะ สั่นซะ มึงเสือมากระแรงไหมในผู้เฒ่าเนาะ ว่านี่เลยเตงามคือผู้หนุ่มกับงามแล้ว จ้าผู้เฒ่ามืองามมันก็งามมือขี้ได้มือขี้ได้จะงามกูมือก็บ่เป็นได้ <laughs> เนาะแม่นบ่ ไปหันไปนี่ออกงานบ่ไปนั่นไปนี่เฮาก็จะงาม อยู่เฮือนมันผัด แนวนึงได้ งามตลอดบ่เป็นดอก ไปก็สิคือกันนั่นแหละ อยู่เฮือนไปได้นึง ออกนอกก็ได้นึงเป็นแนวนั้น โอ้ยหมดมาได้ใส่ ไม่ใช่อยู่เฮือนก็งามตลอดไม่ใช่สิอยากเทศเนาะ เทศตลอดมันก็บ่เทศตลอดได้คนเฮาเนาะเทศเวลาไปข้างนอกไปนั่นไปนี่อยู่เฮือนก็ธรรมดาว่าซั่นซะ
ถ้าบ่สิ่งที่ก็ลดมันเนาะ อ่า
เขากินกันหลายๆที่หนึ่งเขากินก็ได้ ยังอุ่นบ่หมดซ้ำ เขาไอ้น้อยมาเขาหลายโพด เพิ่นได้เป็นผู้มาเขายามค่ำกลางคืนเนี่ย เขาน้อยได้เป็นผู้มาเขา ผู้เบิ่งเขาเนาะ เขากินหลายมาเขาหลาย กินเขาก็บ่ได้เปลืองบ่ได้ดอกเงินนี่
ลูกเขยต่างประเทศนั่นเด็กกินสแต็กเปลืองนั่นเด็กก็ลูกสาวหน้าร้ายนั่นเด็กอีหมอย
เขาคนหัวเขาก็ใส่ต่างหากบ่ได้เผื่อคนกัน ข้าวเก่าได้มันเป็นข้าวใหม่ได้นี่ ข้าวเก่าหักงามขาว บริคีไล่โลสิบสามพันกีบ เอาลงราคา
ลูกเขยกับลูกสาวมานี่ได้ซื้อข้าวเก่ามากินเนาะหมอยายหมอยเอ้ย
ข้าวใหม่โลสิบสี่ แดกเรียบร้อย